สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสาวยโสธร Channel นะผมนะคลิปที่แล้วนะครับกับหนองคายนะครับ กลับมาพักได้วันเดียว เดินทางแล้วครับผมนะ ไม่รู้ติดใจหรือว่าอะไรอันนี้เสื้อผ้าครับไม่ได้ใส่กระเป๋านะ ไม่ได้ใส่กระเป๋า เอ่อพับใส่งี้มันจะได้เยอะกว่านะครับแล้วก็อันนี้กระเป๋าเครื่องสำอางของสาวยโสธรครับวันนี้กับกับสาวยโสธรทริปสองไปยโสธรนะผมนะไปจังหวัดยโสธรนะครับก็ อาจจะใกล้กว่าจังหวัดหนองคายนิดนึงนะครับนิดเดียว อันนี้เอาตอนกลับหนองคายภาษีป้ายภาษีเปียกหมดเลยนะครับผมเพราะว่าผมใส่ไอ้ตัวกลมๆมาเปียกหมดเลยขาดหมดนะครับผมเลยต้องเอามาแปะตรงนี้แทนนะฝากไว้เดี๋ยวหาที่แปะไม่ได้เราค่อยจะเอามา หาที่ใส่อีกทีนึงนะครับ โอเค วันนี้เดินทางสองคนนะผมนะ นี่ผมยังใส่เสื้อตัวเดิมอยู่เลย <laughs> ซักแล้วก็มาใส่นะชอบเสื้อตัวนี้ เอ่อ เดินทางสองคนนะครับค่าน้ำมันก็อาจจะ เยอะ กว่าคลิปที่แล้วนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเยอะขึ้นเท่าไหร่นะ ก็คลิปที่แล้วก็ไปหนองคายก็ประมาณแปดร้อยห้าสิบขามาก็เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยกับแปดร้อยนี่แหละนะครับ รอบนี้ผมเติมไปแล้วครับนี่ผมเติมไปแล้วสามร้อยเจ็ดสิบบาทเต็มถังนะผมนะมันเหลืออยู่หนึ่งขีดผมก็เลยไปเติมให้เต็มถังสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะเติมเก้าสิบห้าเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างแพง โอเคเดี๋ยว ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับอาจจะออกเดินทางประมาณหกโมงนะครับหกโมงเย็นหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่อาจจะถึงประมาณตีห้านะครับหกโมงเย็นอาจจะถึงประมาณตีห้าถึงยโสธรนะครับผมนะ ก็เป็นทริปตูดเหล็กอีกทริปหนึ่งนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันตอนออกรถแล้วกันนะผมนะออกเดินทางแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวเดินทาง สาวยโสธร เรียบร้อยครับแต่งตัวไม่ใส่ถุงมือเลย ออกเดินทางครับ เราจะไปเจอกันที่เดิมนะครับเส้นออกจากชลบุรีเราก็จะจะไปที่เดิม ไปบ้านบึงไปเนินโมกเหมือนเดิมแต่ว่า พอถึงเทศบาลเขาหินซ้อนแล้วเนี่ยเราจะ เลี้ยวขวาไปสระแก้วนะครับ โอเคทุกคน วันนี้ก็จะออกตอนค่ำนะ ไม่ได้ออกตอนเช้าตรู่โอเคทุกคนตอนนี้ก็ขับจากบ้านมาหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับออกจากบ้านตอนหกโมงใช่ไหม นี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วนะครับมาถึงเทศบาล ตำบลเขาหินซ้อนนะครับเดี๋ยวผมพาแฟนผมพักก่อนครับสงสัยนางจะไม่ไหวนะเห็นขยับหลายทีละ ผมก็ขับเร็วนะก็กลัวนางเหนื่อย เดี๋ยวเราแวะปั๊มก่อนครับผมให้ยืดเส้นยืดสายก่อนเพราะว่า ไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบด้วยนะครับ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะพากันกินมะมงมาม่ากิน กาแฟนะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ จอดปั๊มก่อนนะครับ ผมก็กลัวแฟนผมเหนื่อยถ้าผมมาคนเดียวเนี่ยผมยิงยาวนะครับเนี่ย เคเราจะมาจอดก่อนนะครับ โอเคทุกคนเดินทางต่อครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาจะสองชั่วโมงแล้วนะ นั่งพักเมื่อกี้นิดนึง นั่งพักเมื่อกี้กินไส้กรอกแป๊บหนึ่ง แล้วก็กินเครื่องดื่มชูกำลังไป หนึ่งขวด ไปครับผมเดินทางต่อนะผม ตอนนี้ก็ เทศบาลเขาหินซ้อนเนาะ ไม่รู้ว่ามันให้ออกทางไหนนะเนี่ย ก็ปกติเราต้องขึ้นนู่นนะครับ แต่นี่ เหมือนเขาไม่ให้เข้า แล้วเราจะไปออกตรงไหนล่ะ มันก็จะมีทางออกของมันอยู่แล้ว โอเคครับทุกคน <coughs> ตอนนั้นคลิปนั้นตรงไปจะเป็นหนองคายนะครับ แล้วก็เลี้ยว ซ้ายเนี่ยจะเป็น สระแก้วนะครับ เราต้องขึ้นสะพานนะ ตอนนั้นผมตรงไปนะครับ ที่กลับหนองคายอ่ะ ทีนี้ก็จะ ขึ้นสะพานแล้วก็ ไปทางสระแก้ว เราจะมุ่งหน้าไป อำเภอวัฒนานครสระแก้วนะครับผมนะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางเข้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์แล้วก็ไป ผ่านบ้านตูม ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ เราจะไป ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดอำเภออำเภอสุวรรณภูมินะครับ ผ่านอำเภอสุวรรณภูมิแล้วก็จะไป ยโสธรนะครับผมนะ ไม่ได้ดู Google Map นะผมนะ เพราะว่าผมจำทางได้เหมือนผมเคยบอกแต่แรกๆครับ ก็ภาวนาอย่าให้รถเยอะนะครับผมนะ ถ้ารถเยอะมัน ขับลำบาก แต่ไม่ได้ติดสปอตไลท์นี่ก็จะขับยากเหมือนที่ที่ ที่ผมเคยบอกกันแหละ มันไม่ค่อยเห็นทางครับ ไฟเดิมๆของรถน่ะ มันต้องเปิดไฟสูงวิ่งนะครับ ถ้าเราเปิดไฟต่ำเนี่ยมันมันมองไม่ไม่ไกลแล้วก็มัน จะอันตรายได้ ฉะนั้นนะครับเดินทางไกลผมแนะนำให้ติดสปอตไลท์ครับเอ่อเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ อำเภอวัฒนานครนะผมนะ จะแวะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ล้างหน้าล้างตาสักหน่อย นะครับ ตอนนั้นก็น่าจะประมาณสองทุ่มเกือบสามทุ่มแล้วแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่วัฒนานคร คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสระแก้วนะครับผมนะ ทางเส้นนี้ไม่ดีเลยอ่ะทุกคน สระแก้ว ทางเส้นนี้ไม่ดีครับ ต้องขับเลนขวานะ ถ้าเราขับเลนขวามันก็ไปขวางทางพวกรถเก๋งรถกระบะที่เขาขับเร็วๆอะครับ ฉะนั้นเราก็ ต้องทำใจนะรถแล้วรถมันไม่มีสปอตไลท์ด้วยความหมายอ่ะ เรามองไม่เห็นทางด้วยอ่ะ ต้องลองเปิดไฟสูงถ้าไฟสูงก็สูงเกิน ไม่รู้ว่ามันจะได้ออกมายโสธรเร็วขนาดนี้ไงทุกคนเพราะมันมีธุระด้วยแหละมันก็เลยออกมาแบบ ไม่ทันตั้งตัวที่แรกกลับจากหนองคายอ่ะผมว่าจะไปติดสปอตไลท์นั้นอ่ะ ใส่ crash bar ติดสปอตไลท์เลยเพราะผม ถ้าขับตอนกลางคืนเนี่ยเป็นปัญหาแน่นะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนวัฒนานครแล้วกันครับโอเคทุกคนตอนนี้ก็ถึงวัฒนานครแล้วนะผมนะ แยกไปฝั่งนี้ก็จะไปบุรีรัมย์นะครับผมนะไปนี่ไปบุรีรัมย์ ไปเขาตะโกนะครับ ตรงไปก็จะไป อรัญญประเทศนะครับนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรอะวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปปั๊มข้างหน้านะครับผมนะ เติมน้ำมันกินข้าวเรียบร้อยเราก็จะกลับมายูเทิร์นไม่ใช่ยูเทิร์นยูเทิร์นกลับมาสี่แยกแล้วก็เลี้ยวไปฝั่งนี้ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มนะครับผมสองทุ่มยี่สิบเก้านะครับ ออกจากบ้านมาหกโมงเย็นหกเจ็ดแปดเก้า สามชั่วโมง เจ็ดแปดเก้า สามชั่วโมงครับผม โอเคเดี๋ยวไปเติมน้ำมูกน้ำมัน แล้วก็จะได้ บันทึกไว้นะครับเติมมาจากชลบุรีสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะผมนะเต็มถัง สามร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่ น่าจะสองร้อยเจ็ดสิบนะ สองร้อยนิดๆแหละ ดูจากทรง เก้าห้าตกอยู่ที่ สามสิบแปดจุดแปดหนึ่ง แก๊สโซฮอล์เก้าห้านะครับ เอาเก้าห้าเต็มถังครับ โอเคครับรอบนี้เต็มถังสองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ ค่าน้ำมันก็เป็นหกร้อย เดี๋ยวขอแวะกินข้าวก่อนนะทุกคน ไปกินข้าว ขยับเส้นขยับสายแล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะครับ ทานก๋วยเตี๋ยวเวลาสามทุ่ม ตอนนี้สามทุ่มเท่าไหร่ สามทุ่มแปดนาทีนะครับผมนะ เส้นมันร้อนแล้วไปกินกาแฟกัน เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อนะ อืมอร่อย ก็ เราทานข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทานข้าวเสร็จแล้วกินกาแฟเรียบร้อยนะผมนะเข้าห้องน้ำเรียบร้อยก็เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ ก็เราจะเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวานี่ก็จะไป เอ่อช่องเขาตะโกนะครับ ไปเจอกันที่ ช่องเขาตะโกขึ้นเขาตะโกไปแล้วก็จะไปถึงเขื่อนลำนางรองนะครับผมนะ ก็ผม set trip A ให้เป็นศูนย์แล้วนะครับ ก็ทริป B ก็จะยกเอ่อยังคงเหลือ กิโลรวมไว้อยู่นะครับ ก็ทริป B เออทริป A ก็จะ reset ใหม่ตอนไปหนองคายผมลืมทำแบบนี้นะครับก็ เมื่อกี้ขับมา สองร้อยสิบหกกิโลนะผมนะ แล้วก็เราจะไปอีกกี่กิโลก็คอยดูนะครับผมนะ ทางเส้นนี้มันเปี่ยวนะครับผมนะ เปี่ยวมากนะ ตอนขนาดผมขับรถปิกอัพมาเนี่ย ขับรถ รถใหญ่อะ มากับแฟนสองคนนะ ผมต้องเหยียบ ร้อยยี่ร้อยสามตลอดเลยนะครับผมไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะทางเส้นมันเปี่ยวอะเอาง่ายๆมันมันมืดนะ ทีนี้เอาฟอร์ซ่ามาเนี่ยผมยิ่งกลัวผมแบบ แฟนผมกลัว ไปครับผมแต่ จากตรงนี้ไปครับผมประมาณสิบกิโลมันก็จะสิ้นสุดถนนสี่เลนแล้วนะครับ มันก็จะไม่มีไฟข้างทางแบบนี้มันก็จะมืดนะผมนะเราก็ต้อง อ่าขับรถด้วยความระมัดระวังเดี๋ยวถ้าไม่ไหวผมก็จะพาแฟนผมนอนนะครับผมนะหารีสอร์ทนอนดีกว่า ดีกว่าที่เราจะไปแบบมืดๆนะครับรอให้แบบสว่าง แต่ใจผมเนี่ยผมอยากยิงยาวนะเอาตรงๆ <laughs> ผมเป็นคนขับรถไม่ค่อยอยากพักอ่ะ ปะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้าแล้วกันครับ อันนี้ก็ขึ้นเขาตะโกนะครับผมนะเขาช่องตะโก ขึ้นมาได้ครึ่งเขาแหละ มีความชันกว่าเขาปักธงชัยนะครับ เสียงรถแบบฝืนอยู่นะ เพราะมันชันนะครับทางมันชัน แล้วแล้วเขาปักธงชัยทางไปโคราชนะมันมันจะไม่ชันแบบนี้มันเป็นทางใหม่แล้วนะ อันนี้ยังเป็นทางเก่ารถสวนกันแบบนี้นะครับเนี่ย เราทางมันชันเวลาเราผ่อนแล้วเราเราเร่งเครื่องเนี่ย นี่ครับ แต่มันก็ได้อยู่ครับเพราะว่าฟอร์ซ่าเครื่องมันแรง มันสามร้อยห้าสิบมันสามร้อยยี่สิบกว่าซีซีใช่ไหม ตอนนี้มันก็ สามพันสองร้อย กิโลแล้วรถผมวิ่งได้เดี๋ยวกลับไปเนี่ย ก็จะประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย สี่พันสองร้อย กิโลเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไป ทำการล้างชุดข้างอัดจาระบีใหม่นะผมนะ ปกติแล้ว สามพัน ก็ล้างกันแล้วใช่ไหม เนี่ย โอเคทีนี้ก็ขึ้นมา สุดเขตเขาตะโกแล้วนะครับผมนะทีนี้เราก็จะ มุ่งหน้าไปโนนดินแดงนะครับ เขื่อนลำนางรอง ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนี้ก็ รถไม่ค่อยเยอะถ้าช่วงเทศกาลเนี่ยโอ้โหรถเยอะมากนะตรงนี้แบบติดแบบ แบบต้องต่อตูดกันขึ้นมาทุกคนเพราะว่า มันเป็นเขา ทางขึ้นเขาแล้วสวนเลนกันอย่างเงี้ยครับ อ่าทีนี้ก็จะเป็นแบบทางสี่เลนและยาวทีเนี้ย จากนี้ไปก็ โนนดินแดงยี่สิบเอ็ดกิโลบุรีรัมย์หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลนะครับผมนะ เราก็จะไปโนนดินแดงก็จะไปพักสัก อ่างีบ ไม่ใช่งีบสินั่งพักแป๊บหนึ่ง โอ้ขับรถตอนกลางคืนก็ ผมอยากติดสปอตไลท์อะทุกคนจริงๆ ผมย้ำมาหลายคลิปแล้วเอา พี่ก็ย้ำมาตั้งแต่ออกรถแล้วทำไมไม่ไปติด <laughs> เดี๋ยวหาร้านที่ไว้ใจได้ก่อน ร้านที่ดีๆเขาก็ติดแพงอะเนาะ หรือว่าผมจะติดเองก็ไม่รู้ ดูศึกษาคลิปคนอื่นจาก YouTube แล้วก็มาติดเองน่าจะได้นะครับ เนี่ยแบบนี้มันต้องมันต้องเปิดไฟสูงอะทีนี้ รถอยู่ข้างหน้ากลัวเขาแบบแสบตาเราก็ต้องเปิดไฟต่ำ โอเคเราเจอกันที่โนนดินแดงครับ ตอนนี้ก็ถึงโนนดินแดงแล้วนะครับผมนะหรือว่าเขื่อนลำนางรองนั่นเองนะครับ ก็บุรีรัมย์อีกเก้าสิบห้ากิโลนะครับผมนะ โอ้โหเก้าสิบห้าก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเลยนะครับตอนนี้ก็วิ่งจากที่เราพักเมื่อกี้วิ่งมาเก้าสิบกิโลเกือบหนึ่งร้อยกิโลแล้วนะครับ ทางมันเปลี่ยวครับทุกคน ทางเปลี่ยวแล้วก็ทางเนี่ยซ่อมแบบเอา ทางซ่อมไอ้เราก็โดดดึงดึงดึงโอ้เหนื่อย ถ้าเราวิ่งเลนนี้รถรถสิบล้อมันวิ่งเยอะนะครับถ้าเราวิ่งขวาก็รถพวกรถเก๋งพวกรถใหญ่เขาวิ่งกันนะครับเรา เราต้องวิ่งเลนซ้าย เดี๋ยวพาแฟนผมพักอีกแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เราจะเลี้ยวถ้าตรงไปนะครับมันจะเป็นสุรินทร์นะครับผมนะเราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับไป อำเภอนางรองนะครับผมนะ อำเภอนางรองก่อนจะเข้าบุรีรัมย์แล้วก็เลี่ยงเมืองบุรีรัมย์นะครับ เนี่ยไฟแดงข้างหน้านู้นนะครับผมนะมันก็จะเป็น ทางแยกแล้วตรงไปก็จะเป็นทางตรงไปสุรินทร์เนาะเหมือนที่เคยบอกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มปตทแป๊บหนึ่งนะครับ เข้าห้องนงห้องน้ำครับ ดื่มน้ำปัสสาวะ <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันครับขับฟอร์ซ่าเนี่ย ผมได้พักวันเดียวเองนะครับเนี่ย คือว่าผมกลับจากหนองคายมาพักวันนี้นะครับมาถึง วันนี้แล้วก็ได้พักตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางคืนเดินทางอีกแล้วนะครับ ผมเลยเหนื่อย ว่าไงครับสาวยโสธรไหวไหม ไหวเปล่า ว่าแล้วไงนั่งไม่พูดไม่จา เหนื่อยสิไม่เคยเดินทางอ่ะ เคยเดินทางครับเคยเดินทางแค่รถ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 ปิกอัพรถใหญ่นะครับเขาไม่เคยเดินทางมอไซค์นะ อันนี้ก็มาจะครึ่งเท่ากับครึ่งทางไหมน่าจะครึ่งทางนั่นแหละ ครับ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเนาะ เข้าห้องน้ำพักผ่อนก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะ โอเคครับหลังจากที่เราพักมา พักประมาณสิบห้านาทีนะครับตอนนี้ห้าทุ่มแล้วนะครับ ตรงไปก็จะเป็นสุรินทร์นะผมนะละหานทรายแต่ว่าเราจะไปทางประคำนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายนะครับนี่ เลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไปประคำแล้วก็ไป นางรองนะครับ แต่ทางเส้นนี้เปี่ยวจริงนะครับทุกคนไม่มีไฟไม่ค่อยมีไฟ แต่ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะไม่รู้ว่าเขาใส่ไฟยังเอาใส่แล้วใส่แล้ว แล้วทางก็เนี่ยขรุขระนะครับ ขับ ขับเร็วไม่ได้ต้องระมัดระวังก่อนตอนนี้ แล้วก็จะเป็นทางสองเลนครับทางสวนกันด้วยนะครับ อ๋อเป็นสี่เลนเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวออกจากตรงนี้ไปก็น่าจะมืดนะมั้งดูจากทรง เออแต่ว่าทางเส้นนี้ทำแบบเนี้ยดีแล้วเนี่ย แต่ก่อนมันเป็นทางเลนสวนกันครับโอ้โหทางลำบากมาก นี่ไม่ได้มากี่เดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่ เจ็ดแปดเดือนเสร็จขนาดนี้ก็โอเคแล้ว ตอนนี้เรามาถึง อำเภอนางรองนะครับทุกคน ห้าทุ่มสามสิบเก้านาทีนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไป ตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับผม ตรงไปก็จะเป็นสุรินทร์แล้วก็อุบลราชธานีนะครับ แต่ว่าเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นบุรีรัมย์นะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะผมนะ เราจะไม่เข้าสุรินทร์นะครับ อ่าเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยแล้วก็ไปโลดไปโลด บุรีรัมย์อีกประมาณห้าสิบ แปดกิโลหรือเปล่า บุรีรัมย์อีกกี่กิโลนะหลัก เนี่ยเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าบอกอยู่ ไม่บอกนะครับ ป้ายป้ายขาวข้างหน้าครับลองลองดูป้ายขาวข้างหน้าว่ากี่กิโล ถึงบุรีรัมย์เราก็จะเติมน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ลดไปแล้วสองขีดนะครับ โอ้ตอนกลางคืนขับโล่งดีครับผม ถ้าตอนหัวค่ำรถมันเยอะ เนี่ยตอน ดึกๆอย่างเงี้ยครับห้าหกทุ่มตีหนึ่งตีสองเนี่ย รถจะไม่ค่อยมีละ อ่าบุรีรัมย์อีกห้าสิบกิโลนะครับผมก็ประมาณ อ่าหนึ่งชั่วโมงได้นะครับหนึ่งชั่วโมงก็จะเป็นหกทุ่มครึ่งถึงบุรีรัมย์นะครับผม โอเคเราก็จะไปยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าขับมาเมื่อกี้เราพักรถแล้วนะครับทีนี้เราก็จะยาวถึงบุรีรัมย์เลยนะครับ ก็ขับประมาณร้อยสิบ ร้อยยี่สิบพอนะครับผม ส่วนมากผมก็จะขับร้อยสิบนะเพราะว่า ขับร้อยยี่สิบแฟนผมตัวเกร็งไงไม่รู้เขาไม่อยากให้ขับเร็ว <laughs> ใจก็ไม่อยากขับเร็วด้วยแหละเปลืองน้ำมันนะครับ ไปครับผมยาวๆคืนนี้ราตรีนี้อีกยาวไกลนะครับ ถึงตัวเมืองบุรีรัมย์แล้วนะครับผมนะตรงไป ตรงไปก็จะเข้าเมืองบุรีรัมย์นะผ่า กลางใจเมือง นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นเลี่ยงเมืองนะครับ ก็เลี้ยวขวาก็จะไปสุรินทร์นะผมนะ ก็เราจะเลี้ยวซ้ายนะผมนะไป ทางอำเภอ พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ถ้าตรงไปก็จะเข้าตัวเมืองแล้วก็ไปทะลุเส้นเดียวกันอยู่ดีนะครับ แต่ผมถนัดเลี่ยงเมืองมากกว่า มาทีไรก็ไปแค่เลี่ยงเมืองนะครับ ไปเลยนะผมนะเดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันอ่าออกเลี่ยงเมืองเสร็จแล้วก็จะเติมน้ำมันนะครับเพราะว่าตอนนี้ลดลงมาเหลือครึ่งถังแล้ว นะครับแต่ในเข็มไมล์มันก็บอกไปได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ขับรถตอนกลางคืนนะครับโล่งๆเลยนะวิ่งยาวๆเลยนะทางจากนางรองมาบุรีรัมย์นะครับ โล่งมาก อัดร้อยยี่ตลอดเลยเมื่อกี้ห้าสิบกิโลครับ ก็ ผ่อนผ่อนเครื่องบ้างนะพักเครื่อง สงสารรถ <laughs> คิดแต่ว่าตัวเองขับรถกระบะอยู่เรื่อยเลย รถกระบะนี่ผมแช่ยาวเลยนะร้อยยี่ ไปครับไปต่อครับ ตอนนี้เวลาตีหนึ่งห้าสิบสามนาทีนะครับผม เราได้เดินทางมาถึงอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่เห็นไหมครับผม ร้อยเอ็ดก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางนั้นนะครับแล้วก็ยโสธรก็เขาบอกว่าตรงไปนะแต่มันไม่ใช่ตรงมันก็จะเลี้ยวขวายโสธรนะผมนะ นี่ยโสธร ร้อยเอ็ดก็ต้องไปฝั่งโน้นนะครับ ยโสธรก็ต้องเลี้ยวขวานี่นะครับ ไฟเขียวพอดีเลย อำเภอสุวรรณภูมินี่เขามีเขียงเนื้อเยอะเลยนะ ไม่รู้ว่ามีเนื้อหรือยังนะตอนนี้ ปกติก็จะซื้อเนื้อกลับไปบ้านไปซอยจุกันนะครับผมนะ ก็จะมีอยู่ข้างทางนะครับ เหนื่อยเอาเรื่องเลยนะครับทุกคน ออกจากชลบุรีหกโมงเย็นนะครับผมนะ ตอนนี้ถึงอำเภอสุวรรณภูมิตีหนึ่งห้าสิบสี่ เหลืออีกประมาณเกือบห้าสิบกิโลนะครับ ถึงยโสธรนะครับผมนะ ก็ ไปสรุปค่าน้ำมันกันเหมือนเดิมนะครับ ว่า มาสองคนเนี่ยประหยัดหรือเปลือง <laughs> เติมน้ำมันไปสามครั้งนะทุกคน ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณครึ่งถังนะครับ นี่ครับขับออกมาจากอำเภอสุวรรณภูมินิดนึงครับ มันก็ ใครอยากได้เนื้อกลับบ้านนะมันก็จะมีเขียงเนื้ออยู่ซ้ายมือนะครับเนี่ย อันนี้ยังไม่ถึงผมถ่ายให้ดูก่อนนะ มันจะเริ่มร้านแรกแล้วก็จะเรียงกันไปเลย มันจะมีไฟอยู่ข้างหน้าครับ อ๋อร้านนี้ยังไม่เปิด ผมเคยมาซื้ออยู่ร้านนี้อยู่นะเนื้อนี่ครับมันก็จะเป็นแผงเนื้อแบบนี้นะครับ อันนี้เพิ่ง ตีไปตีสองนะ ร้านไหนที่เปิดเช้าก็เขาก็ขายก่อนนะ เนื้อสวยๆกันเลยทีเดียวสดๆเลยนะครับนะ นี่ครับเนื้อวัว ใครที่ไม่ทานเนื้อวัวก็ต้องขออภัยที่ <laughs> ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าปกติจะซื้อกลับบ้านไปซอยจุกันนะครับ ไปทีนี้ก็ มุ่งหน้าสู่จังหวัดยโสธรนะครับอีกสี่สิบสองกิโล ก็น่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง หรืออาจจะไม่ถึง นะครับ ก็น่าจะถึงยโสธรประมาณตีสามนะครับ โอเคไป เจอกันครับทุกคน ตีสองยี่สิบสองนะผมทุกคนยินดีต้อนรับสู่จังหวัดยโสธร เราก็ต้องเลี้ยวไปร้อยเอ็ดนะครับผมนะ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าตัวเมืองยโสธรนะครับ บ้านเราก็จะไปทางนี้นะฮะ ก็อีกประมาณยี่สิบกิโลถึงบ้านนะครับ ก็ไม่ต้องเติมน้ำมันแล้วนะครับ เพราะว่าเหลือครึ่งถังเลยทีเดียว ก็สงสารสาวยโสมากนะครับ นั่งห้อยท้ายมาแต่ชลบุรีเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ใจมันรัก <laughs> ผมนี่สงสารตัวเองนะครับ กลับไปหนองคายใช่ไหมไปสองอ่าไปหนองคายถึงอยู่สองวัน แล้วขับฟอร์ซ่ากลับมาชลบุรีนะครับ กลับมาถึงปุ๊บนอนอยู่ชลบุรีคืนนึง ตกเย็นมาเนี่ย ขับรถกลับมาไอ้ขับรถมาไอ้ เอ่อยโสธรโอ้โคตรโคตรเหนื่อยผมปวดปวดคอมาก เพราะว่าหมวกกันน็อกมันหนัก ผมแบบปวดคอสุดๆอะตอนนี้ทั้งปวดคอปวด ขาปวดเอว ไม่เป็นไรครับผม สู้ๆครับ <laughs> โอเคครับผมแล้วเจอกันอยู่บ้านแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปค่าใช้จ่ายพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวมานั่งคุยกัน โอเคทุกคนก็สรุปปิดคลิปนะครับผมนะ ก็ ไม่ได้นั่งปิดคลิปไปหนองคายก็ไม่ได้นั่งปิดคลิปแบบนี้นะครับ เพราะว่าเหนื่อยมากนะครับ คลิปนี้ผมมาถึงแล้วมาถึงตีสองครึ่งกับตีสามนะแล้วก็นอนนอนตื่นมา ประมาณเกือบแปดโมงนะครับ แล้วก็ เอารถมาจอดรอล้างนะครับ ก็มาสรุปให้นะครับ ก็ค่าน้ำมันมาสองคนครับซ้อนสอง เอ่อเอาสาวยโสธรมาด้วยนะครับ ก็เติมน้ำมันนะครับชลบุรีนะครับสามร้อยเจ็ดสิบบาท แล้วก็มาที่วัฒนานครนี่สองร้อยเก้าสิบแล้วก็ถึงบุรีรัมย์เติมอีกสองร้อยห้าสิบ รวมเป็นเก้าร้อยสิบบาท นะครับ เก้าร้อยสิบบาทก็ ถ้าเก้าร้อยสิบบาทนะครับไปกลับก็คง หนึ่งพันแปดร้อย บาทยโสธรนะครับหกร้อยกิโล นะครับ เพราะว่าหนองคายนี่มันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดเพราะว่า ผมก็กลับคนเดียวด้วยแหละนะครับอันนี้สาวยโสธรกลับด้วยนั่งซ้อนสองมันก็เลยประมาณนี้เพราะว่าน้ำหนักมันเพิ่มเนาะ ก็ ถือว่า ประหยัดกว่ารถใหญ่นะครับประหยัดกว่าปิกอัพ ปิกอัพผมเนี่ยเติมเต็มถังมันเกือบ สองพันห้าร้อย นะ มานะ แต่ผมจะเติมประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณนี้แหละ หนึ่งพันแปดร้อย ไปกับ หนึ่งพันห้าร้อย อ่ามา หนึ่งพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้แต่ว่าก็ต้องได้เติมอีกนะครับเพราะว่ามัน เอ่อมันก็ต้องเติมไว้เนาะแต่คันนี้นะครับก็ถือว่าประหยัดกว่าแล้วก็ ได้ปวดตูดกว่า <laughs> คือสภาพทุกคนซื้อสภาพมัน อ่ะดูงี้ เลอะ คือตอนไปหนองคายเนี่ยเลอะกว่านี้นะครับผมไม่ได้ใส่บังโคลนนะ ผมไม่ได้ใส่บังโคลนแต่ผมใส่กันเปื้อนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่มันกันกระเด็นเข้าเครื่องนะครับแต่ในเครื่องผมเนี่ยเปื้อนหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เปื้อนหมดผมต้องนั่งล้างรถอีกนะเนี่ย ครับล้างรถอีก แต่ว่าพวกเอ่อล้อหน้านี่ไม่ไม่เป็นห่วงเท่าไหร่หรอกนะครับล้างง่ายล้อหน้านะ แต่ผมห่วงแค่ล้อหลังล้างโคตรยากทุกคน โอเคสรุปนะครับคลิป ขับ Forza กับบ้านทั้งหนองคายทั้งยโสธรยโสธรมีสาวยโสมาด้วยนะครับ แล้วก็หนองคายผมไปคนเดียว สรุปว่าขับคนเดียวก็ประหยัดกว่านิดนึงครับ มายโสก็ ยิงยาวบุรีรัมย์หนึ่งร้อยยี่สิบตลอดเลย แล้วก็จากบุรีรัมย์มาสุวรรณภูมิ มาบ้านตูมเนี่ยยิงหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่อยู่ประมาณนี้เพราะว่า ทางมันสองเลนสวนกันนะครับมาถึงทาง สุวรรณภูมิจะมา ยโสธรนะครับค่อยวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบตลอดได้นะครับ คงวิ่งไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบหรอกครับน้ำมันไม่ไหวจริงๆถ้าใครจะเดินทางไกลก็ ถ้าอยากลองความแรงความเร็วก็ลองสักสิบกิโลยี่สิบกิโลพอเออว่ารถวิ่งมิดไมล์ได้เท่าไหร่ นะครับแต่ว่าถ้าออกทริปจริงๆก็หนึ่งร้อยยี่สิบพอนะครับ ถ้าคนมีเงินเยอะเออเอาบิดหมดปอกเลยถ้าคนมีเงินเยอะมีเงินเติมน้ำมันเยอะเนี่ยบิดหมดปอกได้ไม่ก็ไม่ได้ว่านะแต่ผมก็มีงบจำกัดก็เลยต้องขับหนึ่งร้อยยี่สิบพอนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนเนาะ เอาไว้คลิปหน้าจะไปไหนเดี๋ยวว่าจะไปเขาใหญ่จะไปนครนายกไปอะไรไปเที่ยวไปกับแฟนไปสองคนนะครับเดี๋ยวก็ อ่าเดี๋ยวค่อยหาเวลาออกทริปเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะสวัสดีครับ